สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะไป where we go?
Cape May.
Cape May. Cape May is uh, in the New Jersey.
Yeah, it's the it's the southernmost point of New Jersey.
เออที่ไหนไม่รู้นะ แต่ก็ในในรัฐนิวเจอร์ซีย์เนี่ยแหละค่ะ ไปอ่าแฟนจะไปอ่าสอบใบขับขี่ใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ต่อใบขับขี่มา สิบสอง ปีเนาะอยู่ในเมืองไทย สิบสอง ปีพอกลับมาก็ใบขับขี่หมดอายุค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะไปต่อใบขับขี่นะคะ นี่คือระหว่างทางกำลังขับรถบนซูเปอร์ไฮเวย์ This is a super highway, right?
Yeah, it is the Parkway.
ใช่ อันนี้คือซูเปอร์ไฮเวย์นะคะ แล้วก็ที่นู่นก็จะมีทะเลด้วยนะคะ ทุกคนเราจะไปสอบใบขับขี่ แล้วก็ไปเที่ยวที่นั่นประมาณสองคืนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะนี่ค่ะ นี่ก็รัฐนิวเจอร์ซีย์ที่ ยู เอส นะคะอาจิสุขว้างอ่ะข้างหลัง ข้างๆนะคะค่ะ วันนี้อากาศก็ดีนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนหน้าร้อนของเขานะคะ เป็นช่วงซัมเมอร์นี่ค่ะรถก็เยอะอยู่นะ รถเยอะค่ะ มาที่นี่พี่จะแทบจะไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ที่นี่มอเตอร์ไซค์ก็ถ้าจะไปมอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์แบบใหญ่ๆค่ะ พวกฮาร์เลย์รถใหญ่เนาะบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยนะ แบบเวทร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ยนะ ไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่พี่ไม่ค่อยเห็นคือรถกระบะ รถกระบะเขาไม่ค่อยใช้กันนะคะที่นี่ รัฐอื่นพี่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรัฐนิวเจอร์ซีย์ใกล้ๆนิวยอร์กค่ะเพิ่งพี่ก็เพิ่งมาถึงที่นี่นะคะ พี่ไม่ค่อยเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงที่หมายแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขานัดไว้ยังไม่ถึงนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมาที่สวนสัตว์ที่นี่นะคะ ข้ามเวลาก่อนค่ะสักสองชั่วโมงนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ นี่คือสวนสัตว์ที่นี่ค่ะ จะเดินเข้าไป ยังไงไม่รู้นะคะ เหมือนแบบ อะไรอะ ตะเวน <laughs> เป็นป่าเลยนะคะ ข้างใน รู้เราจะเห็นอะไรไหม
อะไรเนี่ย มามิ อะไรนี่
อันนี้อะไร
ไม่รู้
อืม
Zip line.
นะคะ
It's supposed to say zip line. How to find.
มีที่ไต่เชือกด้วยนะคะ เห็นไหมเขาเรียกว่าอะไร คือแบบไต่ๆขึ้นไปเนาะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดเนาะ นี่เขาไม่เปิดค่ะ อ่า ตรงนี้ก็เริ่ม เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เสียงนกนะคะ เสียงนก เยอะมาก แต่ไม่รู้ตัวมันอยู่ไหนนะ ดู นี่คือ ข้างในค่ะ รถ เสียงรถ อืม นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ ของหมีนะ แต่หมีอยู่นู่นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายใกล้ๆนู่นเนาะ นู่นค่ะ อยู่นู่นเลยค่ะ นี่ก็ ตามเป็นเลย ตอนนี้เรา โอ้
Oh, it's a Bur- it's a Burmese python.
ฮะ
This is a Burmese python.
อ่างู
From Burma.
งูเหลือมพม่า
It's from Myanmar, like you.
ไอ้ยะ
Burma.
โอ้ยใหญ่มากเลย
Huh?
งู งูเหลืองพม่านะคะ มาจากพม่าค่ะ อินพอร์ตมาจากพม่า ไอ
That's a big snake.
That's Burma.
yeah
From Burma. Like you.
Big tail.
Oh oh
It's a big tail.
oh big tail.
And it goes all the way over there, which is the snake's head.
เดี๋ยว โอ้โห ตัวใหญ่มาก
I think it's shy.
ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
It's not coming out.
โอ้กลืนเด็กได้เลยนะนี่ แล้วก็ข้างในนะคะ มีเต่า
Look at it.
นี่นะคะ
Take a picture of it, Mom.
เต่านะคอยาว
Mom, that's a snapping turtle.
เต่าคอยาว
Mom, that's a snapping turtle. Take a picture of it.
โอ้
Take a picture of it.
Yeah, I do, I do.
It looks like a dinosaur. Like,
อันนี้ก็ไม่ไม่เคยเห็นนะ ดูสิคะ
Mama,
น่ารักมากเลย มันมีจุดขาวๆด้วยนะ
Mama,
ตรงนี้
Mama, come over here. This is a turtle without a shell at his heart.
Yeah, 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 yeah. ดูสิคะ โอ้ไม่อยู่เฉยๆเลยนะ
Look, it's so, it's so happy, Mama.
เหมือนว่ามันก็กำลังตื่นเต้นนะที่ เราที่เจอเรา
Mommy, it's, I think it's super happy.
นะ
Mama, come over.
<laughs> เอ้ย hello
Mama, I think
ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
Mommy, it's dead.
ดูหัวมันค่ะ
Mommy, it's dead.
No, that's not dead.
It's dead. It's dead.
นะคะ อุ้ย
And it's dead, Mom.
เต่ามันไม่ได้หลับนะคะทุกคน มันกำลังแบบ
Mom, it's dead.
ข้างล่างนี่น่าจะตัวเมียอยู่นะคะ กำลังฟินอยู่นะ
Mama, it's dead.
ค่ะ
Mama, it's dead.
เล อ
Mommy, I want to show you something.
ตัวนี้ ตัวนี้หลับอยู่นะคะ
Mama,
มันมันหลับอยู่เอ้ย น่ากลัว พี่ไม่ชอบงู
look, it's a turtle.
อ๋อ อันนี้จะเป็นเต่า
It's, it's like I wish I was in the real ocean.
เต่า นะทุกคน
That's why it's staring at it.
Yes.
Mama, look.
อ่า ทุกคนดูนี่นะคะ
Look, there's a big family.
อันนี้เต่า
They're, they're a family.
Yeah.
Look, there's another one over there.
อ่ามามา
There's another one over there.
ไปไหน
Mom, there's another one over there.
อืมนี่ก็รอบๆนะคะ ข้างใน
Mommy over there. There is a little lizard. Nicole, don't say. Go look at little lizard over there.
ไม่เห็นเหรอเนี่ย รอบๆนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเต่า เต่า ตัวนี้ใหญ่สุดเลย
I want to show you something. Big one.
จระเข้
Mom,
คน
look, it's axolotl.
ตัวนี้น่ารักมากเลยอะค่ะ เท่าๆกับแบบ
It's axolotl.
จิ้งจก ไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้น่ารักมาก ดูสิคะ ลายลาย
Yeah, I still haven't like found anything. Ah, there it is. One is dead. Mexican lizard.
อันนี้
Mommy, look.
Mexican lizard, what the heck?
Mom, look, one is dead. One is literally No, it's sleeping. Oh. That guy just woke up and is hungry. Actually, no, thirsty.
เต่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกค่ะ ดูเต่า
You can go to five generations and still still live.
โอ้ โอ้ทุกคน
They're moving! They're moving!
ตัวใหญ่มาก Oh, never see big like this.
This one is this one is the biggest boy.
เอ้าที่เชียงใหม่ก็มีไม่ใช่เหรอ
โอ้
Big boy.
ไม่ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ อันตัวนี้ใหญ่
Yo,
มาก
what's up, big boy?
สองร้อยปีได้อะ
คือ
Hello.
เด็กนั่งได้เลยนะคะข้างบน
Hello. Hello.
So how how old is him this?
Oh, Mommy, look, it's coming.
I don't know, but these can live like two hundred years.
Mommy, look. Mama, Mommy, look, it's coming.
เขาอยู่ได้ถึงสองร้อยปีเลยนะคะ
Hello.
บอกว่าอยู่ได้ถึงสองร้อยปีเลย นี่
Nice to meet you,
ตัวใหญ่มากนะไหนนิโคยืนใกล้ๆสิ
turtle. Daddy, Daddy, why did she break her shell?
ดู ดู
I don't know.
Why is there two holes in her shell?
I don't know.
ตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่มาก
Hello. Hello.
แบบ โอ้ เหมือนไดโนเสาร์เลยลูก
อยากลองจับดูอ่ะ
เต่าดึกดำบรรพ์นะคะ ใหญ่ มากใหญ่มาก
I'm gonna give her a name.
ที่เปลี่ยน
Stella.
อ๋อ ดูสิ
Hi, Sarah.
ใหญ่มาก
Signs over here.
Big. When they sit, they're
ตัวนี้คือ
cute.
ใหญ่สุดแล้วค่ะทุกคน ใหญ่ มาก
That is the biggest one.
ดู
That is the biggest boy ever.
ใหญ่จริงๆเดี๋ยว
Mama, be careful. You're gonna drop your phone. That is the
อ่า
I can't jump.
biggest boy ever.
อะไรนี่นะคะ
Animals and, and there's an animal doing this.
เหมือนหนูเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มาก อืม เท่ากับหมูประมาณสักสามสี่เดือนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอกค่ะ
Okay, let's go.
ที่นี่นะคะ ที่อยู่ของยีราฟนะคะ กว้างมาก แล้วก็อากาศดีมากค่ะ เย็น
Coins in it. Dad, can we have a coin?
ดูค่ะ
Can we have a coin?
คอย
How much is it?
เอาไปทำอะไรลูก
Uh,
Huh?
fifty cents.
I don't think I have.
ดูค่ะ มีสามตัวนะคะ อยู่ตรงนู้น
There's one get caught like stuck in the
ธรรมชาติที่นี่ดู
Uh, we need a map.
อุดมสมบูรณ์ดีนะคะทุกคน
Yeah, we need a something.
เขียวสวยมากค่ะแล้วก็บรรยากาศดี
I mean, there's a lot more coins in there.
Yeah, that's like
ค่ะ ไม่ร้อนเลย
Daddy, can you hold the map?
No. It's not, you can't see anything. All right, come on, keep walking.
อ่ะ
I just want to pretend.
จะใส่อะไร ของเก่าหรือเปล่าลูก
ของเก่าจะใช้ได้อยู่
Daddy, we have.
มีอะไรอ่ะ ข้างในมันมีอะไร มันมีอะไร
No, don't.
แค่ใส่ตังค์นะ
ใส่ตังค์แล้วก็มันจะให้อะไรอ่ะ
ก็ให้ดูไงไว้ไกลอ่ะ
อ๋อ ให้มันเป็นกล้องนะ กล้องส่อง น่าจะเป็นกล้องส่อง นี่นะคะ สวนสัตว์ที่นี่ กลับมาแล้วนะ I didn't see the ostrich.
Yeah. Behind.
ตรงนี้ก็เป็นจุดดูผีเสื้อนะคะ ไม่มีสักตัวเลยค่ะ ไม่เห็น ไม่มีหรือไม่เห็นก็ไม่รู้ ดูค่ะ
That's a biggie.
ตรงนี้มีม้าลายนะคะ จะดำเลยไหมก็ไม่ไม่ดำนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาล
Why do all the horses and the zebra baby always turn
สีขาวก็ออกสีน้ำตาล
a goose?
สีดำก็ออกสีน้ำตาลนะ
Where?
A goose!
อะไรลูก
Right there, or is that a geese?
Oh yeah.
Is
เออ
Uh, Canadian.
it a goose?
เจอ ห่าน
Canadian geese.
ห่านนะอยู่ไกล นู้น เลย
But one is one is a goose, one one is geese.
Baby boy.
อันนี้
Oh, that's a camel!
เหมือนอู่
That is a two-hump camel! We can.
มันคือ
Two people can ride it. Two people can ride it.
We already did this, okay.
I think. I think he was touching me. Oh, it's very big.
ไปแล้วนะคะนู่นนู่น ตัวนี้หลังมีตุ่มสองตุ่มนะคะ ตัวนู้นมีตุ่มเดียวนอนอยู่นู่น
It's dead.
นะคะไปแล้วค่ะ ไปก่อนค่ะ ทุกคน อันนี้คือวัวนะคะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ ดูสิคะ เปรียบเทียบคนเนาะ ตัวใหญ่มากเลย
Yeah, we don't need it.
ตอนนี้เราก็กลับมาที่ทำใบขับขี่แล้วนะคะ ที่ออฟฟิศนะคะ หลังจากที่เราไปที่สวนสัตว์มานะคะ ตอนนี้แฟนก็เข้าไปข้างในทำใบขับขี่นะคะ แต่เราเข้าไปไม่ได้ค่ะ มันต้องมีใบนัดหมายด้วยนะคะ เราก็เลยรอกันอยู่ที่รถเนี่ยค่ะ นี่ก็ เมื่อกี้แฟนบอกว่าตรงนี้เป็น
That's Michelle.
ขายของมือสองนะคะ น่าจะมีเสื้อผ้ามีของใช้นะคะ เป็นของมือสองค่ะ ตรงทางนู้นนี่โอ้น่าจะเป็น เหมือน gift shop บ้านเราเนาะ มีร้านสิบเก้าบาทเขาอย่างนี้นะ มีทุกอย่าง ค่ะแล้วก็ นี่ก็ที่จอดรถ สำหรับคลิปนี้พี่ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปค่ะ สิบหก นาทีแล้วเนาะ พยายามทำคลิปวิดีโอให้มันสั้นๆค่ะ ติดตามเรา
เหลือหนึ่งกับสาม
กดติดตามกด subscribe ได้นะคะ ที่จะลง
เรียบร้อยดวงตาหลับ
คลิปไปเรื่อยๆค่ะ ตอนต่อไปเราจะไปที่ทะเลกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน